สวัสดีครับ ในทางช่อง YouTube กิตตินันท์ตันชา Official นะครับ พี่น้องครับ มื้อนี้อยู่ที่ บ้านหนองบุวัดบ้านหนองบุนะครับ ตำบลสามพร้าว อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานีครับ วันนี้มางานบุญนะครับ บ้านหนองบุนะครับ หมอลำเพชรลำเพลินครับพี่น้อง กังเว้นลำซิงครับ เพชรนภา ธาตุทองครับพี่น้อง คืนนี้มาม่วนนำกันครับพี่น้องครับ เพชรลำเพลิน เพชรเรคคอร์ดนะครับพี่น้อง ครับลองว่าลุกเป็นไฟขึ้นนี่ครับ บ้านหนองบุ งานบัตรนะครับ บัตรร้อยยี่สิบบาทนะครับ การกุศลนะครับ พี่น้อง บัตรการกุศลเด้อ นะครับ พี่น้องครับ ผู้ใดมักเพชรลำเพลินก็มาชมในทาง YouTube กิตตินันท์ตันชา Official ได้เลย เมื่อนี้สิพาไปหมอลำอย่างเดียว เป็นหมอลำนะครับ ทุกคนก็เห็นว่าผมเป็นอย่างคือไปแต่หมอลำแท้ ผมมักเนาะอ่า มักหมอลำครับ ทุกๆคณะ หมอลำได้ก็สร้างผมมัก แล้วไผว่าว่าบ่ม่วนบ่ม่วนก็แล้วแต่ ส่วนผมนี่มักม่วนทุกระบบ ชากาครับพี่น้อง นี่นะครับ สาธุสาธุนำกันเด้อ พ่อค้าแม่ค้ากันหลายครับพี่น้อง หลายอีหลี ผมมักฉากเพชรลำเพลินครับ สวยงามมากครับ ติดต่อการแสดงไป ได้เลยครับพี่น้องเพชรลำเพลินครับ นี่นะครับแม่พร นี่ เนี่ย ครับแรกนี่ก็ต้องเจอกันคือเก่าครับ ผมก็ต้องทายครับ ผู้ใดอยากให้ผมทายก็คอมเมนต์มาโลดครับ สิไปทายนำศิลปินทุกๆศิลปินในหลังเวทีนี่นะครับ
ทำหานักไอ้แค่รอบแล้วกันนะครับเพื่อ
ร้านค้าจากร้านค้าร้านคงร้านค้าหลายหลาย ครับพี่น้องมาเฮ็ดบุญนำกันเด้อ กล้องอาจจะถือบ่ดีปานใดเพราะว่าผมถือเอา มันบ่มีมือกล้องให้นะครับ อยาก ให้ผู้ชมเห็นผมบ่
ไม่ได้ลองบนหรือพอ
ผู้สาวก็หลายครับพี่น้อง <laughs> นะครับบ้านหนองบุ
โอเคป่ะอันนี้นั่งไอ
บ้านหนองบุ นะครับ
นั่งไอของ
จอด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  ตรงนี้แหละครับวัดทางเขาวัดครับพี่น้องทางเขาวัด ทางพุ่นกับเขาได้อ้อมน้อง
แต่เป็นบ้าเป็นสาว
ไปชมลำสิ่งกันเลยครับพี่น้องครับ มาแล้วครับพี่น้องมาแล้วมามาฮอดแล้ว
โยนขา แล้ววันนี
สำนักงานหมอลำเพชรนภาธาตุทองครับพี่น้อง
้ เหตุให้ฮักเฮาห่างป่า
กลางเว้นนี่แหละครับพี่น้องกลางเว้นชมลำเสียง
โชคชะตา พัดพา
กลางคืนหมอลำสอดแจ้งครับ
ก้าวว่าน้องทางไกลมีคนโปรดไทยจูงเข้าพาว่า จนมีลูกมีเต้านำกัน
เป็นไหนครับพี่น้องเป็นไหน
อายนั้นจำพอ
ไปครับพี่น้องจวดจวดจวดคืนนี้ครับ
ที่สุดทางฝัน
พาไปโบกหลังหันอีกครับย่ำเว้นว่าหลังหันมันเป็นจังไดครับพี่น้อง
ที่น้อง
สิพาพี่น้องทาง YouTube ไปชมครับผม
อายสิเป็นตั้งใจ
ไปครับ
บอกและอย่าแพ้ เพื่อฟ้าแดง
พอคงแม่ค้ากับอะไรครับ
รถใจ
<laughs> สะอ่อนแม่ค้าเด้เนาะ นะมาตุ่มหุ้มวัดนางบุเด้อพูนะ สาธุสาธุเด้อครับ นี่นะครับนี่ครับ จีพาไปเบิ่งลำโพง ลำโพง เสียงเบสเสียงกลาง นะครับพูนะ เดี๋ยวครับพี่น้อง ลำโพงแก้วครับเพชรลำเพลินสุดยอดอีหลี สมกับชื่อว่าคำว่าเพชรลำเพลิน เพชรดาว เพชรสุดยอดครับ ชมหลังหานครับพี่น้องครับเพีย ต่างคนต่างถ่าย YouTube มีช่องครับฝากติดตามเพชรลำเพลินน้ำแน่ให้ ซอยอยู่เพชรลำเพลินเป็นที่หนึ่งในเด้อครับพี่น้องครับ ฉากสวยงามมากครับพี่น้องให้มาเบิ่งใกล้ๆสุดๆครับ เป็นหยังคือเอาลำโพงมาตั้งนี่ผู้หนึ่งก็ถามผู้นั้นก็ถามเพราะว่าให้ ได้ยินนำกันนะครับ ซ้ายขวาได้ยินครับเพราะว่า เว้าบ่ได้ยินครับ สุดยอดครับพี่น้องสุดยอด สวัสดีทุกๆคนเข้าสู่เพชรลำเพลิน คืนนี้มีไลฟ์สดนะครับบัตรเก้าสิบเก้าบาท เพชรลำเพลินมีไลฟ์สด บัตรเก้าสิบเก้าบาท นะครับ บ่แพงครับเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองในกลุ่มเพชรลำเพลิน นะครับ เอามานำกันเด้อคืนนี้แรงนี้ครับบัตรหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ มาม่วนนำกันครับคืนนี้บ้านหนองบุ วัดบ้านหนองบุ ตำบลสามเผ่า อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานีครับพี่น้องคืนนี้มาม่วนกันครับพี่น้องครับ จวดจวดฝากติดตามในช่อง YouTube กิตตินันท์จันชาว Official นะครับผมกราบขอลาไปก่อนนะครับผมคืนนี้อย่าลืมมาม่วนนำกันครับ พี่น้อง